ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับกาแฟที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆคุณเคยได้ยินไหมครับ ที่ผู้ใหญ่มักจะพูดกับเด็กว่า อย่าดื่มกาแฟ เพราะเดี๋ยวจะทำให้หน้าแก่ จริงหรือ บทพิสูจน์นะครับจากการวิจัยหลายๆฉบับ ซึ่งตัวนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข จากงานวิจัยหลายๆฉบับนะครับ พบว่าในกาแฟมีสารที่สำคัญอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือคาเฟอีนหรือกาเฟอีนใช่ไหมครับ คาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า และยังมีสารมากกว่า หนึ่งพัน ชนิดที่อยู่ในกาแฟ นั่นก็คือสารกลุ่มไดเทอร์ฟินหรือไดเทอร์เพนเช่นคาเฟสโทลคาโวลซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเป็นสารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่สารนี้ไม่พบอยู่ในกาแฟสำเร็จรูป และกาแฟที่ผ่านการกรองแล้ว และสารอีกกลุ่มหนึ่งคือสารกลุ่ม antioxidant กลุ่มนี้จะมีอยู่หลายกลุ่มมาก และมีค่อนข้างเยอะมากในตัวกาแฟ นั่นก็คือสารกลุ่มโพลีฟีนอล เช่นกรดคลอโรจีนิก กรดคาเฟอิก เมลาฟินอยด์ กลุ่มควิกไน กลุ่มลิเนส และยังมีทริโคโนรีน และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารกลุ่ม antioxidant เช่นกัน คำว่า antioxidant หมายถึงการลดการเกิดอนุมูลอิสระ หรือการลดการทำลายของเซลล์นั่นเอง ถ้าคุณไม่เข้าใจ ลองผ่าลูกแอปเปิลแล้ววางไว้สักครู่หนึ่ง ผิวของมันจะเปลี่ยนสีจากสีขาวไปเป็นสีออกคล้ายๆสนิมใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือกระบวนการอนุมูลอิสระ หรือการทำลายของเซลล์ ซึ่งสาร antioxidant เหล่านี้จะไปช่วยต้านการทำลายของเซลล์ หรืออีกคำหนึ่งก็คือการชะลอวัยนั่นเองนะ ดังนั้นถ้าคุณดื่มกาแฟอย่างถูกวิธีโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาล หรืออาจจะใส่เป็นน้ำผึ้งแทนในปริมาณที่น้อย จะทำให้ชะลอวัยได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ทำให้แก่ สิ่งที่ทำให้แก่คือน้ำตาลครับผม เพราะน้ำตาลเป็นสารที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเป็นสาเหตุของการทำให้เราหน้าแก่มากขึ้น หวังว่าเพื่อนๆจะดื่มกาแฟอย่างถูกวิธีและชะลอวัยไปด้วยกันนะครับ